มาดูในเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าพูดถึงเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยค่ะว่าเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรียกว่า AI นี่แหละค่ะคือเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญมากๆในหลายๆธุรกิจแล้วก็ด้านอุตสาหกรรมในไทยด้วยซึ่งในอนาคตเทคโนโลยี AI ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของทุกคนให้ง่ายยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นบริษัท VISAI AI หรือที่เรียกว่า VISAI เนี่ยเป็นการร่วมทุนระหว่างสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้ากับสถาบันวิทย์สิริเมธีนะคะเพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการแบบครบวงจรสำหรับการศึกษาทดลองวิจัยและแลกเปลี่ยนความรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรียกว่า AI นี่แหละค่ะดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวรนายกสภาสถาบันวิทย์สิริเมธีนะคะบอกว่าVISTEC นั้นก่อตั้งโดยกลุ่มปตท.และพันธมิตรโดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะพัฒนาความรู้ใหม่ๆสำหรับนำไปต่อยอดในการใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็วิจัยระดับแนวหน้า VISTEC นั้นได้ก่อตั้งบริษัท VISAI ขึ้นมาค่ะโดยได้รับความร่วมมือจากดีป้าในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเพื่อให้เกิดการเข้าถึงเทคโนโลยี AI สำหรับทุกคนแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะส่วน VISTEC นั้นจะเป็นมหาวิทยาลัยผู้สร้าง ผู้ประกอบการนักวิจัยโดยมี VISAI นั้นเป็นบริษัทลูกแห่งแรกเพื่อสนับสนุนให้ประเทศไทยนั้นประสบความสำเร็จในการนำเอา AI เนี่ยมาใช้ก็สามารถที่จะไปช่วยลดต้นทุนด้านเวลาได้รวมไปถึงต้นทุนด้านบุคลากรซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะลดข้อจำกัดด้านการใช้งานแล้วก็ทำให้การเข้าถึง AI เกิดขึ้นในวงกว้างได้สำหรับสถาบันวิทย์สิริเมธีนี้นะคะหรือที่เรียกว่า VISTEC นี้นะคะจัดตั้งขึ้นเนี่ยในปี 2558 ที่ผ่านมาภายใต้โครงการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาและโรงเรียนวิทยาศาสตร์กลุ่มปตท.พื้นที่ภาคตะวันออกเพื่อสนับสนุนการยกระดับคุณภาพของการศึกษาของประเทศไทยให้เป็นรูปแบบใหม่แล้วก็ก้าวสู่มาตรฐานชั้นนำของระดับโลกได้